ค่ะเขาบอกว่าปฏิบัติธรรมมาสิบปีแล้วค่ะพระอาจารย์ก็รู้สึกสบายใจนะบางครั้งก็แก้ไขปัญหาชีวิตได้ค่ะแต่ก็ยังเจอกรรมในเรื่องเดิมๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราจะทำอย่างไรให้จบจากกรรมเดิมแล้วก็วิบากกรรมตรงนี้มันจะได้ทุเลาเบาบางลงอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์
โยม โยมต้องเข้าใจก่อนว่าขึ้นชื่อว่าปัญหา ไม่ได้มีหน้าที่ที่เราต้องตัดมันออกนะ แต่เดี๋ยวนี้โยมนี่ขึ้นต้นว่าปัญหาปุ๊บเนี่ยโยมได้ยินว่าเป็นปัญหาปุ๊บนะ จิตแรกที่โยมคิดก็คือว่ากูจะทำยังไงตัดปัญหานี้ออกทันที ไม่ว่าจะเสียอะไรก็ตามมากเท่าไหร่ก็ตามโยมคิดอันดับแรกเลยเนาะว่าจะรีบเคลียร์ปัญหาและจบปัญหาทันที โยมจำไว้นะ บางปัญหามีไว้ให้เราแก้ บางปัญหามีไว้ให้เราอยู่ด้วย บางปัญหามีไว้ให้เราเรียนรู้ ไม่ใช่ว่าขึ้นต้นด้วยปัญหามีไว้ให้เราตัดทิ้ง ความสุขบางความสุขมีไว้สำหรับอยู่กับเรา ความสุขบางความสุขมีไว้ให้เราได้ปรง ความสุขบางความสุขเข้ามาเพื่อสอนเรา ดังนั้นโยมเองต่างหากที่คิดว่าปัญหา สมมุติบัญญัติว่าปัญหาเป็นสิ่งที่โยมจะไม่เอา สมมุติว่าความสุขเป็นสิ่งที่ฉันต้องเอา แท้ที่จริงไม่ว่าจะเป็นขึ้นต้นว่าด้วยปัญหาและสุขมันต่างมีหน้าที่เข้ามาทำให้จิตวิญญาณของเราตกผลึกทั้งสิ้นคนมีปัญญาจะมองเห็นตรงนี้ แต่ไม่ใช่ว่าแก้ปัญหาเรื่องนี้มาสิบปีด้วยสรรพกำลังทั้งหมดที่มีอยู่แปลว่าปัญหานั้นเขามีเพื่อให้อยู่กับเรา ทีนี้มันขึ้นอยู่กับปัญญาโยมแล้วว่าโยมจะอยู่กับสิ่งนั้น ให้ทุกข์น้อยที่สุดอย่างไรไม่ใช่ว่าไม่ทุกข์เลยนะ อยู่กับมันให้ทุกข์น้อยที่สุดอย่างไรเช่น สามีคนนี้ได้ติดมือมาแล้วจะรักก็ว่ารักจะว่าไม่รักก็ว่าไม่รักมันก็ต้องอยู่ด้วยกันจนไปอย่างเงี้ยจนตาย ตอนนี้เธอกับฉันก็อายุแค่สี่สิบเอาละวะกูจะตายแปดสิบ เลิกกันก็ไม่ได้หน้าตาทางสังคมงานก็พันพลุงพลังไปหมดแล้วเว้ยเฮ้ย เอาไปเอามาถ้าจะอยู่ก็อยู่โยมก็อย่าไปอยู่แบบตายด้านสิเพราะมันยังเป็นมันเป็นสิ่งที่ต้องอยู่อ่ะ โยมจะแก้ไปอีกสิบปีอ่ะ โยมก็จะแก้ไม่ได้หรอกเรื่องเหล่านี้หน้าที่ของโยมก็คือว่าวางจิตอย่างไรให้ทุกข์กับมันน้อยที่สุดอ่ะ แล้วการเว้นระยะห่างของการของการอยู่ร่วมกันแล้วการเอาดีไปต่อดีเนี่ย มันเกิด ที่อาภาพพูดนี่นะไม่ใช่อาภาพเข้าใจแค่หลักการนะโยมอาภาพก็ทำมันอยู่ โยมอย่าคิดว่าอาภาพนี่เข้าใจแค่หลักการนะ ไม่ใช่ว่าพระทุกรูปสามสิบคนจะดีหมดนะแต่ทำไมอาภาพจึงอยู่ตรงนี้ได้แล้วคนอยู่ด้วยยี่สิบ สามสิบคนน่ะ เพราะอาภาพใช้วิธีนี้แหละ ก็ก็ใช้ทฤษฎีทั้งหมดที่อาภาพสอนโยมนั่นแหละเพราะอาภาพไม่ได้สอนทฤษฎีไงอาภาพก็ทำให้เห็นอยู่ว่ามันเป็นอย่างนี้โยมเอาจะไปไล่ใครออกแล้วเอาลองไล่หลวงตาออกวัดดูสิเอาพระอาจารย์ไม่ยุติธรรมอีกแล้วมา ตายแล้วไม่รู้นอกรู้ในเห็นไหม พระอาจารย์นี่แม่อะไรสอนธรรมะอะไรมันไล่คนอื่นออกไม่มีเมตตาอีกละตายละ นะดังนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่าวิบากกรรมทุกอย่างแก้ไม่ได้ก็จงอยู่กับมันและอยู่กับมันให้เราทุกข์กับมันน้อยที่สุดเรามนุษย์หนึ่งคนทำได้อย่างนี้จริงๆอย่าไปตัดมันออก อย่าไปตัดมันออกอาภาพอายุแค่นี้ยังทำได้เลย โยมอายุมากกว่าอาภาพอีกทำได้ดีกว่าอาภาพแน่นอน